ในวันนี้นะครับ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ศาลอาญารัชดาก็ได้มีความคืบหน้าในคดีที่ลุงพลเนี่ยครับฟ้องบุคคลคนหนึ่งในข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณานะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับศาลก็มีคำสั่งว่ายกยกฟ้องนะครับ เพราะว่าคดีเนี่ยน่าจะไม่มีมูลนะครับ หรือว่า ไม่ได้ระบุตัวลุงพลชัดเจนนะครับ ทราบมาอย่างนั้นนะไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ ทราบข่าวมาอย่างนั้นนะครับ คือคดีเนี่ยตั้งแต่ปี หกสามเนี่ยครับมีบุคคลคนหนึ่งนะครับมาไลฟ์สดถึงคดีน้องชมพู่นะครับ แล้วก็มีการพาดพิงมานะครับ ซึ่งลุงพลเนี่ยเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยครับได้รับความเสียหายนะครับ ก็เลย มาติดต่อทางทนายตั้มนะครับ ให้มา ดูแลในเรื่องของคดีความนะครับ ก็เป็นคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณานะครับ ซึ่งมันจะมีโทษหนักกว่าหมิ่นประมาทธรรมดา เพราะว่าหมิ่นประมาทธรรมดาเนี่ยคนรู้เยอะคนรู้น้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาเนี่ยครับ พวก โพสต์ Facebook ด่านะครับ หรือว่าไลฟ์สดอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะเข้าข่ายเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา ซึ่งโทษสูงสุดในส่วนเนี่ยนะครับ คุก สอง ปี ปรับอีก สองแสน บาทนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็น ความผิดที่มีโทษหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ บางคนบอกว่าไม่ติดคุก จริงๆแล้วในคดีหมิ่นประมาทอ่ะคนที่ติดคุกก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ เพียงแต่ว่าศาลก็อาจจะดูความร้ายแรงของคดีนะครับผม ซึ่งในส่วนของคดีที่ลุงพลเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องนะครับ โดยมีทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือว่าทนายตั้มที่พวกเรารู้จักกันนะครับ ก็เป็นทนายความให้นะครับ แล้วก็ยื่นฟ้องนะครับ เมื่อ ศาลที่ศาลอาญารัชดานะครับ ก็ตัดสินออกมานะครับว่าคดีไม่มีมูลนะครับ ยกฟ้องไปนะ แต่ว่า ในส่วนนี้นะครับ สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้อยู่นะครับ สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้ ดังนั้นนะครับ อาจจะต้องรอฟังคำสั่งของศาลอุทธรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะรับคดีนี้ไว้พิจารณาไหม สมมุติว่าถ้าศาลอุทธรณ์นะครับสั่งว่าคดีนี้มันมีมูลนะ มันมีเอ่อมันมีความมันมีประเด็นอยู่นะครับ ที่ศาลควรจะรับไว้วินิจฉัยนะครับ ก็อาจจะสั่งว่าเออคดีมันมีมูลนะครับ ก็ต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้น เพื่อพิจารณาคดีนี้นะครับ เป็นคดีรับไว้เป็นคดีนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ทางคู่กรณีของลุงพลเนี่ย ลุงพลก็จะตกเป็นโจทก์นะครับ แล้วคู่กรณีก็จะตกเป็นจำเลยนะครับ ถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินนะครับ แต่ว่าถ้าศาลอุทธรณ์ยังยืนยันตามศาลชั้นต้นก็คือยกฟ้องอย่างเงี้ยนะครับ คดีก็จบนะครับ เพราะว่า คดีมันก็ไปต่อไม่ได้นะครับผม ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะต้องรอดูนะครับ ผลของ คำตัดสินของศาลอุทธรณ์อีกทีหนึ่งว่าคดีนี้นะครับตกลงแล้วมีมูลหรือเปล่าหรือว่าไม่มีมูลนะครับ ศาลอุทธรณ์จะสั่งยกฟ้องหรือรับฟ้องนะครับ อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าศาลอุทธรณ์จะสั่งว่าอย่างไรครับ